เพิ่นน่ะแม่
สิกินบ่ต้มปลาค่อ
เออ
<laughs>
เดือนเฮาก็ซื้อบ่แม่นว่าเฮามีได้อ่าสิใช้ตามอำเภอใจก็มันเบิดไวได้เงินน่ะอ่า
แม่น
โดย
หานี่บ่ได้ได้ง่ายๆเด้
โอ้
เนาะเออ
จักมื้อเจ้าว่า
โอ้ย
เป็นเดือน
เป็นเดือนคือเฮามาสิแล้วนี่เนาะอ่าหาเงินบ่ฮอดมื้อละ สองสามแสนซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือฮู้แหละ
แต่ว่ากินมื้อละห้าแสน
แม่นค่ากินค่าห้องเนาะค่าน้ำมัน แต่ว่าหาเงินนี่มื้อสามแสนยังบ่อยากได้คุมื้อนี้เพราะว่าอิหยังอ่ายอด
อืม อืม ปีบ่ดี
ยอดวิวเฮามันก็บ่ได้พี่น้องอันนี้เว้าตรงๆเนาะ
อืม
เว้าตรงๆเลยก็เฮาก็อยู่นำวิวที่ว่า
โดย
พอได้อยากซื้ออยากซื้อกินคุมื้อนี้นะเนาะ
โดย
เอ้าจั่งใดก็
โดย
ยกมือเอาเด้อล่ะเด้อ
ใจ
อ่าเป็นทางพ่อลุงใจดีเนาะคนเก่าคนเดิมบ่ได้ออกชื่อเสียงเรียงนามเนาะอ่าตัวอื่นก็ยับออกไกลไฟหน่อยเฮ้ย
โดย
<laughs> บ่ไหวแล้วไฟสิรวบก้น เอามื้อนี้ก็สร้างเพิ่นมาดำเนินการได้หลายเติบแล้วพี่น้องเนาะบ่ฮู้ว่าเมื่อวานนี้เพิ่นได้มาเฮ็ดหรือบ่เนาะเมื่อวานนี้ก็ไปสู่ขอเมียว่าเนาะเอาแต่ว่ามามื้อนี้ก็เห็นถือว่าได้หลายเติบแล้วพี่น้องเนาะแล่นหาซื้อน็อตให้เพิ่นแหละบัดนี้พอแล้วพี่น้องเอ้ยพอดีปานนี้เนาะหาซื้อโอ้เซโปนเมื่อวานนี้ก็อ่าเพื่อสิได้นี่ก็หาแล้วหาอีกพี่น้องเอ้ยน็อตนี่หายากนะมันโตที่ว่ายาวหั้นนะเนาะโตสั้นน่ะมีพี่น้องเอ้ยอ่าอันนี้ก็น่าจะได้อยู่ดอกเนาะหาเมื่อวานนี่ <coughs> โอ้ยเสียงแหบๆพี่น้องเอ้ยลมวอยๆเนาะเอามื้อนี้ก็พอดีว่าสิเอาน็อตมาให้ทางช่างแล้วก็สิมอบเงินให้ทางน้องบุตรอ่าไว้ซื้อยาซื้อกินเด้อติดเนื้อติดโตเนาะพอดีทางเงินทางพ่อลุงอ่าที่ฝากซื้อไม้สลาซื้อข้าวนี่แหละเนาะอ่าฝากให้บ่าวบุญมอบให้ทางน้องบุตรนี่เด้อเนาะอ่าสองล้านเนาะหรือว่าร้อยหนึ่งอ่าตอนนี้ร้อยหนึ่งก็ได้อยู่อ่าสองล้านหนึ่งแสนเนาะอ่าสิมอบให้ทางน้องบุตรเพื่อได้ซื้อสิ่งของอ่าจำเป็นเนาะหรือว่าได้อยากได้กินนั่นแหละพี่น้องติดเนื้อติดตัวไว้เนาะอ่าเอาก่อนอื่นก็กราบสบายดีและสวัสดีพี่น้องกันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเนาะพบพ้อกันมื้อนี้ก็อยู่เพื่อนน้องบุตรเนาะมาติดตามเบิ่งสร้างเพิ่นเฮ็ดนำกันเนาะอ่าอีกจัก สองสาม มื้อก็น่าจะเห็นรูปร่างที่ว่าใกล้เสร็จสมบูรณ์เนาะเอาจังใดก็ต้องขอบคุญขอบคุณทางพ่อลุงใจดีที่บอกชื่อเสียงเรียงนามเนาะอยู่ทางต่างประเทศพุ่นน่ะเนาะฝากเงินมาให้น้องบุตรอ่าไว้ติดเนื้อติดตัวเนาะจังใดก็ให้พ่อลุงอยู่ดีมีแรงสุขกายสบายใจเด้อเนาะบ่ว่าสิเฮ็ดธุรกิจการงานใดก็ขอให้ราบรื่นรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานเนาะสิ่งสำคัญคือขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขคนในครอบครัวเด้อเนาะสา ถูกเนาะไปจังไดก็ไปเบิ่งช่างนำกันเนาะอ้าหมอน้อยๆนี่คือหมากกะทันพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าประวัติศาสตร์ฝนตกมานี่ป้าโยพี่น้องเอ้ยเนาะ ขึ้นชั้นหมากกะทันโลกขนาดพี่น้องหมากกะทันนี่ เนาะหมากว่าใหญ่ๆ อ่าไปซะเนาะ เอาเนาะ ฮ่าผู้ทางสร้างเพิ่นเฮ็ดหยังเด้ชุมเซลพี่น้องเอ้ย พักเบรกบ่เนาะไปขึ้นเบิ่งก่อน อืมทางนั้นก็พิงกองไฟอยู่เนาะ อ่าผู้บานประตูก็มาแล้วพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยแล้วเนาะอึ๊บ โอ้เฮ็ดหยังสร้าง กินหยังหั่น กินชม โอ้ยเนาะ มะขามสุกน่ะเนาะ โอ้ เอา อ่าต้องคารวะก้มให้เพิ่นเด้ขึ้นมานี่เนาะอืมบ่ก้มบ่ได้โอ้ยเนาะ กินชมเด้ โอ้เจียวผงเลย อืมเอาซื้อน็อตมามื้อนี้ พออยู่เนาะเพิ่นเนาะ เบิ่งดูสั้นยาวบ่เพราะว่ามันมี เขาก็หาเลือกเอาอยู่นะแต่ว่ามัน เราว่าคำบ่ได้ก็มาเปลี่ยนแล้วว่ะ หากเปลี่ยนน่ะคือสิบ่มี <laughs> แต่คืน <laughs> อืม
มาคือ
หากพออยู่บัดนี้น่ะ
นี่เลย
ได้อยู่เนาะอืมหากพอบัดนี้น่ะ
อ๋อ
อ่ามันบ่ได้หลายเด้เบิดได้เนาะเบิดได้เนาะ อ่ากินส้มส้มอยู่บ่ขามคือ เบิ่งเบิ่ง
หวาน หวานหน่อยนึง
วันหนึ่งบ่ มักกินมักมักเพิ่มๆนะเฮา จักบาทดู กินส้มเบิ่งก่อน อืม วานนี้ได้มาอยู่บ่วานนี่
บ่พัก
ฮะ
พัก
หาก็ให้เช่าอยู่บ่เนี่ย อืม อีกวันนี้ก็เป็นแล้วมานี้เนาะ เอาทางนั้นก่อนบ่ ทางนั้นก่อนเนาะ ยังไงออกมานอกเนาะ เอาตัวยาวก่อน ท่าน ใครอยู่ตัดแบบชัวเดียวชัวเดียวได้เนาะ ตัดจักเม็ดก็สามเม็ดบ่ ทางนั้นนะ ฮะ
ประมาณนั้นแหละ
สามเม็ดเนาะ ห้องหนึ่งสามเม็ดบ่จ้ะ
สามเมตรเลย
สามเม็ดเนาะ ว่าห้องหนึ่งพอดีสามเม็ดสามเม็ด
กว้างสองเมตรห้า
อืม
ยาวสามเมตร
แล้วก็ตัดได้ออกมาเนี่ยก็มาส่วนมันอันเม็ดหนึ่งก็ได้ใส่นี้เนาะ พอดีเลยนี่ พอดีพี่น้องเลย
ไป
อืม พอดีแซ่บเนาะ อืม อืม ต้มมะขาม ขามหวานพี่น้องเลย เพิ่มเพิ่ม อืมวานนี้ถือว่าหยุดเบิดเลยเนาะ
อืม
อืมพักพี่น้องเอ้ยไปขอเมียบัดนี้ไผไปขอเมียวานนี่
แม่น
คนอยู่บ้าน
ฮะ
คนอยู่บ้านเขาบอก
บ่อันไผไผไผจะไปนำแหน่ไปเบิดบ่
คอยนี่แหละกับ
เจ้าบ่
เพิ่นนี่
สองคน
ทองอืม
อืมอืมอืมไปสองคนเนาะ
ลุงคนนี้ก็ไปขึ้นมันใส่รถ
คือคนมันเลยบ่ได้มาเนาะในพักน่ะเนาะตกกระเทินน่ะเนาะโอ้ยเฮ้ยพอดีกระเทินแท้มาคามกันนะ <laughs> ไปพอแล้วเฮาไป <laughs> ลงเลาะเบิ่งเฮือนงามก่อนบัดนี้อืมไม้นี่ก็ไม้ยืมเนาะเฮ็ดห่างแล้วก็นะเฮ็ดห่างมันสิง่ายกว่าโอ้ยมามาให้ลงตารางก่อนลงเบิ่งทางนั้นก่อนสวยๆงามก่อนอืมโอ้มะขามหวานมันมะขามส้มอืมอืมอืมได้บ่เนาะปลามันเนาะตู้เนาะได้บ่ปลามัน
บ่บุญว่าสิกินอันนั้นกินต้มปลา
ตัวนี้
ฮะ
สบายดี
สบายดีตู้สบายดี
สบายดี
อืม
ต้มเองแล้วจะกิน
ตัวใหญ่บ่
ใหญ่ไปฉัน
ก็พอกินอยู่
พอกินอยู่
ข้าวนี่บ่
นี่
อืมเฮ้ยเฮ้ย
น้ำหม้อนะ
ปลาข้อบ่
โดยสวยดี
สบายดีสบายดีเฮ้ยเบิ่งกูเปิดดูฮะอืม
ใหญ่ก็บ่ได้ใหญ่ปานใด
ปลาโตอันนี้ถือนั่นหรอปะ
โดยถึกจัน
ถือจันแล้วเนาะ
โดยปลาธรรมชาติ
ปลาธรรมชาติใหญ่หนึ่งพี่น้องเลยเนาะ
บ่ได้ถึกใหญ่
โอ้เอาเอาเบิ่งได้สนี่หลายคนอยู่นี่สิชุมแซวกันกันคักอยู่ได้นี่เนาะโอ้
ดีแล้วจมหลายคนเข้าก็หนึ่งนาทีไม่โลด
เนาะ โดยเบิ่งก่อนเบิ่งก่อนพังเบิ่งก่อนเนาะเอาหนีบไม้ก่อนอ่ามาเฮ็ดเช้านี่นี่เนาะ
โดย
ถือว่าไวอยู่พี่น้องเลยจวดจานเลยสร้างเพิ่นก็เฮ็ดจวดจวดขึ้นแป๊บเดียวเนาะอ่าเอาเอาเนาะทางประตูก็ถือว่ามานตลอดเนาะตู้เนาะปูปลาเนาะอืมมานเด้เข้าตลอดเลยปูปลาเราก็ได้อ่าเฮ็ดกินได้บ่เจ้าเฮ็ดกินได้
เฮ็ดกินแล้ว
เฮ็ดหยังจะกิน
นี่แหละ
ไข่ไข่ไก่บ่
โดย <laughs>
<laughs> ต้มบ่หรือเฮ็ดจั่งใด
จื้นทอดเอา
จืนทอดเนาะ
<laughs> โดย
อ๋ออืมอืมโดยจืนทอดเนาะ นั่นแหละ ปลาเรากันยังไม่ได้ต้มพี่น้องได้ตัวเดียวว่ะตุ อืมอืมอืม น้อย
ว่าสิเฮ็ดให้ซุมสร้างแต่ ซุมอ้ายว่าอันนั้นก็ไว้ให้ซุมอ้ายกิน กินม่วน
เออ จังว่านั่นเดี๋ยวสิถามหมู่กันเด้อว่ามีไผอยากแหน่คำว่านั่นก็เฮ็ดไว้เฮ็ดให้สร้างเพิ่นโลด
ต้มเอาเอง
อืม
แต่กินเองแล้ว
น้อย คำว่าเฮ็ดก็บ่ได้เฮ็ดอยู่นี่ดอก
เข้าก็
เฮ็ดอยู่เรือนลุงหัวก็ได้
ดีโลด
อืม
สบายนึ่งเข่า
ยันไปเฮ็ดหม้องพุ่นแหละสบาย <laughs> เออ แต่ว่า ยันบ่มีไผกินก็มีแต่ว่าให้เฮ็ดให้สร้างเฮ็ดให้สร้างกินนั่นล่ะเนาะ
เลยแล้วเขากิน ชมลูก
คำลุงเฮิมเพิ่นอยู่บ่บ่บ่ต้องห่วง เนาะ สบายมากปลาซำนี่ อืม <laughs> เรามักเฮ็ดเด้ บ่าวบุญบ่ค่อยถนัดปานใดหักยากอยู่แต่ถ้าหมู่บ่กินนำก็บ่ได้เฮ็ดหั้นนะ เนาะคันหมู่คู่กินนำเบิดทุกคนก็เฮ็ดต้มได้อยู่ เนาะ แต่อันนี้เฮ็ด ผู้เดียวก็บ่เป็นตาเด้เนาะ เออ โอ้ทางน้องน้อยเพิ่นมาแต่สอนหยังน่ะ บ่
มาแต่หา
เอ้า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  โอ้ เอ้า เอ้าเล่นหนีบาดนี้ เป็นจั่งใด <laughs> ฮะ
<laughs> มาริตา
บ่ เขาเป็นหยังนั่น
ย้านกอง
<laughs> พบเลย <laughs> โอ้ยเนาะ อืม ยังบ่ทันได้มาฮอดจังปบแล้วพู นี่ไว้มันยัง อืม เอาบานประตงประตูก็มาเมื่อวานนี่เนาะ
โดย
อืม นี่แหละพี่น้องเอ้ย ถือว่า แล้วตอนนี้ก็แม่น ลงมือบานประตูเลยเนาะ อ่าบ่เกินอาทิตย์สิมาเนาะจบเนาะสร้างเนาะ อ่าถือว่าแล้วพี่น้องเอ้ย
เออ
อืม <sighs> ผู้รีไปผู้ป๊าโตแล่นนะผู้พี่น้องเอ้ย โอ้เราเป็นหยังนี่เนาะ ย่านย่านนี้ผู้โค้งผู้ ย่านข้างย่านแน่ดิ <laughs> โหโหเนาะย่านกล้องก็ได้ ย่านยังนกเรียแท้น่ะปู เออ คำว่ามีทางป่าน้ำแล้วก็สิไปอยู่บ่เนาะหมุนไปได้นี่ อืม
ตามบอกกดอุดหนุน
อืมอืมอืมเนาะ เอาสร้างเพิ่นพักกินชมกินซอยก็เลย อ่าลงมาต่อบัดนี้ลุยต่อบัดนี้เนาะ ต่อบัดนี้ก็แม่นจบพี่น้องเอ้ยทางนี้เนาะ อ่าเสียตัดแต่ช่วงนี้แล้วก็ขึ้นไปแล้วมันแทกยาวๆสบาย เนาะ อ่า ขึ้นพุ่นเฮาก็ ทาบทาบหั่น เนาะมื้อนี้แล้วข้างนี้นะ น่าจะได้ต่ออยู่ฝั่งน่ะเนาะ ได้ต่ออยู่มื้อนี้ มื้ออื่นก็ได้เข้า กันตัวห้องเนาะ อ่ามื้ออื่นได้เข้าอยู่ ถือว่า วานนี้เพิ่นหยุดเนาะ ไปขอเมีย
โดย
อืม ขอเมียเมื่อวานเนาะ
ไปขอเมียสร้าง
ขอเมียสร้างบ่ อืม
<laughs> สร้างไปขอเมีย
เออสร้างไปขอเมีย เนาะ สร้างเขาได้มีเมียบ่ ไปขอเมียน่ะ โดยโดยเออมามามานั่งพี่ก่อนน้องบุตรเนาะมีแนวสิให้จังได๋มื้อนี้นะเออแต่ว่าเจ้าต้องไปหาหมุดแดงมาจะต้มปลาก่อนใช้หมุดแดงน่ะฮะ
คำเซ
ขามเชบ่
โดย
นี่มันถึกมันถึกอันนี้แล้วพี่น้องเอ้ยถึกถึกจันแล้วนี่มันเข่านี่ปลาคอใหญ่เนาะ
โดย
ถึกเฉยบ่ได้มีหยังใส่แต่ว่ามันเข่าส้นพี่น้องเอ้ยมันเข่าส้นเราก็พอได้อยู่เนาะตัวบักใหญ่อ่าต้มพี่น้องเอ้ยต้มหรือว่าแกงเนาะครับพี่น้องเอ้ยเอ้ยหวานจ่อยๆเลยเนาะเดี๋ยวถามเบิ่งหมู่คู่ก่อนเด้อ
โดย โดย
ว่ามีไผกินแน่เดี๋ยวจังเฮ็ดพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่าบ่มีไผกินก็แม่นบ่เฮ็ดมันต้องกินหลายๆคนเด้เนาะไปถามเพิ่นบ่ไปถามเพิ่นไปมีไผกินต้มปลาคออยู่บ่ซะอืมไปเนาะอืมโลไปเด้ออ่ะมาพี่โอ้ประตูได้ยังน่ะอ่ะโอ้ประตูก็ได้ปลาบ่โอ้ยปลาเรานั่นกินเบิดอะเนาะอ่าโอ้โอ้โอ้ยเนาะอ่า
ยังอีกบัดนี้ยัง
เนี่ยนี่เพิ่นมีแนวมาถามนี่นะ
มีถามยัง
มาพี่
<laughs>
<laughs> นี่
โอ้
เออ
เออสบายดี
สบายดีสบายดีเนาะเออมาพี่กว่ามาใกล้ๆกว่าน่ะอืม
ยังมีเรื่องมีราวยังไงเสี่ยวพัว
บ่
ว่าเสี่ยวพัวได้บอกให้พวกอ้ายเป็น
เป็นลามบ่
ดามเป็นยังไงนะ
เออ
บ่แม่นติเนาะยังบ่แม่นติ
บ่แม่น
ฮะ
เปิดผู้ว่าสิมาหาบ่
โอ้เราไล่ผู้บ่าวรวยนะ
บ่ <laughs>
โอ้
โอ้ครั้งแรกนี่เนาะ
ฝากเนื้อฝากตัวได้อเฮ้ย
เอ้าบ่อคำอยู่บ่อคำ
โอ้
โอ้ผลิตคำผู้
โห
เออ
โอ้ยเป็นคนขับรถให้ซื้อ
เนาะคำพี่น้องโอ้ยเจ้าก็ได้
จากแล้วเนาะของแนวมาอยู่บ่อคำมันน่ะสิมีแบบติดธงติดไทยมาเลยเนาะเอาดีได
อยู่ในกองเงินกองคำนี่
เดี๋ยวไหนอันเขาเรื่องเราเป็นได้นี่เจ็บท้องนี่
เออ ฮะ
เป็นอะไรไว้ได้น้องล่ะ
ยังมีมีเรื่องยัง
ถามเพิ่นได้ไหม
สิกินบ่ต้มปลาข่อ
โอ้
เออ
ว่าเรื่องเล่า
<laughs> เอา เอาวุ่นให้จุมตามซุมอ้ายก็เลยมาถาม
เอาปลาคอซ้ำเข่งนี่เลยเราจงไปให้ต้มกินเองแล้วว่ะ
กำลังลุ้นว่ามีหยัง
เออ
น้องบุษสิเอาผัวบ่วะ
บ่เพิ่นถามแต่มาไปแล้วว่าเอาไว้ให้
เมื่อน้องบทเอ่ยคำนี้ทีมงานถึงโอ้ย
ตู้ต้ม
<laughs>
เอาเนาะเราจงไว้ให้เฮ็ดกินเองแล้วว่ะถามหมู่คู่นะว่า
โอ้ลุงเพิ่มมาอยู่แล้วแหล้วจะค่อยแกล้งกินบ่
กินบ่ หรือว่า หรือว่าจะเอาเมื่อต้มผ้าเนื้อแล้วบ่
โอ้เออกินน้ำเพื่อนน้ำสร้างคนนี้แหล้วเอาไว้มันกินนี่นะ
อันนี้เราเราใส่เบ็ดมานบ่อะไรบ่
เราใส่อันนั้นเด้ใส่อัน
ใส่จั่น
จันน่ะ
โอ
โอ้ถึงกัน
มัน แม่น
้
คัน คันซุมอ้ายบ่อยากกินอยู่นี่ก็เอาไว้เมือกินอยู่
อืม
ห้องก็ได้
เราเราปะไว้ให้
โดย
ไว้ให้เพิ่นเฮ็ดให้สร้างกินแล้วเป็นแนวใด
อยู่อยู่ไสก็ได้คันสมัยอยากกินอยู่นี่
เออคำว่าบ่มีไผกินกับป้าไว้ให้เพิ่นเฮ็ดให้สร้างกิน
อืมปิ้งเนาะเด้อ
หักปิ้งก็ได้อยู่
ปิ้งแล้วก็ ตำมะฮุ่ง
ให้สมัยเมื่อกินโลด
ส้มตำปลาซ่อน
หักได้อยู่คำว่าตอนนี้ปิ้งก็ได้อยู่ เนาะ
เผาสิเกลือบ่
อืมเอาบ่ เผาไผ่มุกเลยนี่ ได้อยู่เนาะ
เผาเผาไผ่เลยมุกเลย
<laughs>
<laughs>
ช้า
ฮะ
เพิ่นไว้เพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินซะ
อ
แหืละกินคือช่างแล้ว
ม
เอาเอาไว้ให้สมัยกินกินม่วนซื่อ
อืม
กินหมด
อืม
โดย
บ่แม่นกินอิ่มเด้กินม่วน เนาะ
<laughs>
เออเอาเอา
จงให้สมัยกิน
โดยโดย นั่นแหละเนาะ
เอาไว้สู่สร้างเพิ่นกินซะ
อืม
บ่อึดอาหารซุมซาก
อ่า
อาบูดว่ะ
บ่อึด
โดย
อาหารสร้างบ่เบิดบ่
อ่า
เอาน้องคน
โดย
อือ
ไห้เอาเอากินต้มกิน
<laughs>
สิจะกินอยู่นี่บ่กินอยู่นี่สิไปปิ้งค้านี่
เผาสิเกลือหลายๆบ่
บ่เผาใส่เกลือนะข้อยว่าเนาะ
ไปอาจารย์ไป
เผาใส่เกลือแล้วก็
ลุย
อ่า <laughs> เขาจะไปปิ้งขาแล้วบอกอาจารย์
อืม
อ่า
โอ้ย
เนาะ
<laughs> เอาน้ำกันเด้เฮ็ดน้ำกันเด้
เอาไฟลุกดู
โอ้ย
เออ
ถ้า
ลุกไปสิ
ถ้าเฮ็ดนำคลิปลุงก็ได้เจ้าบ่พอเฮ็ดก็ได้
เดี๋ยวมา เออ เออบ่ยากหรอกเดี๋ยวค่อยไปเฮ็ดก็ได้
เอ้ไปแม่ไปเฮ็ดไป
อืม เนาะ
หุ่งนี่ว่าตำหุ่ง
เอ้
ตำส้มตำปลาซ่อน
ตำบักหุ่งเด้ มีบ่หุ่งหุ่งหุ่ง
มีบ่
มีบักหุ่งแต่บ่มีของปรุง
คักเลยส้มตำปลาซ่อนเคยกินเทื่อนึงกี่
หุ่งมีบ่
มีอยู่เนาะ
โดย
โอ้เออเออ
ส้มตำปลาช่อน
เออ
ส้มตำปลาซ่อน
เออ
ปิ้งปลาซ่อนแล้วก็คดใช้กระโตกแล้วก็
แม่นบ่ กินเลย
โปะอันมาตำหุ่งลงข้างมัน ยุบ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 
แต่ว่าเผาเกลือนี่บ่ต้องเอาเกล็ดออกเด้เนาะ
เผาแล้วเอือบหลายๆแล้วก็หัวยิงไข่ทุบๆยัด
อืมมันเผาแล้วแหล้วมันเอือบหลายๆ บ่จึงไข่
อืม
ใส่ปาก
ยัดเข้าปากมัน
มีบ่หัวจิไข่
มี
แล้วก็
หั่นเด้มาเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เอ้า
นั่นบาดโอ้คัก
เออไผสิถ่ายบ่
ไป
เออ
นี่แหละ
เจ้าบ่
ไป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 ชูไฟไป
เจ้าแล้วแล้วบ่
เอ้ยสิแล้วแล้วนี่มา
เออ
อ่าจับให้แน่
ไปครับไป
เออมีแนวยัง อืม
ว่าเป็นห่วงว่า
อืม
มีแนวมั้ง
เอา <laughs> เอ้ยเดี๋ยว มาพี่มาพี่ตัวใหญ่เลย นี่มาฮอดแล้ว อืม
ประตูประตูเนาะ
อ๋อ สู้คักนี้
โอ้คักได้กอกเราน่ะ
ว่าไง
ใหญ่เองเลย
คนกุ้มเลย
อืมนี่ ตัวบักใหญ่เองเลยไม่ได้น้อยนะ อืม
โอ้ปะคอปะคอลาย
ปลาขอลาย
พอลายเสียบเลยเนาะปลาคอยเนาะ
โอ้
ใหญ่กว่าแขนเขาอีก
รอต้อง
โอ้ยเนาะมันใหญ่คักไอ้นี่พี่น้องเลยเนาะ อัดไว้ก่อน
มันเลยประตูเนาะ
ผมหมานนะประตูนี่หากินหมาน
เนาะ แต่น้ำน้ำลงเพิ่นได้ตลอดเนาะ
อืม
เราบ่ได้บ่ปลาอันนั้นมัน
ประหลาดนะ อืม
ปลาเคิง
เออ ปลาละปลาละเนาะ
เออปลาลาดก็ได้บ่
เป่าไว้เลยเนาะลูกเนาะ
อืม ไผสิขา
แต่เบ็ดนี่ได้ปลาลาดเนาะ
ไผสิขาบาด
ได้
บ่
อืมต้มน้ำร้อนเอาเนาะ
อืม
<laughs> เออ
นางบุตรเป็นได้จัดการ
เออเดี๋ยวปิ้งนี่มันมันมันสิง่ายกว่าอันว่าต้มเนาะ
แม่
เฮามันบ่ต้องไปเฮ็ดเมือกหยังมากมาย มีแต่ว่า
มีแต่ให้ถ่านมัน
ทานนั่นน่ะก็
อันนั้นมันงามแล้วย่าง
หาสวนไม้เนาะมาใส่เนาะ
เอาพื้นต้น
อืม
มันเป็นถ่านเนี่ยมา
อืม
เอาสวนไม้เนาะ
ไปปลูกมีถ่านบ่นาง
บ่มี
มีปืนเนาะ
บ่สวนไม้อันเพิ่นตัดอันใด
นี่บ่กับดักปลา
อันนี้บ่เพิ่นถือกตัวนี้บ่
แม่น
นี่บ่ถือนี่บ่ตู้
แต่ว่าตัวมันถึงเราบ่ได้เอามา
เออ
บ่ได้มาใช้เลย
เฮ็ดจั่งใดมันก็เฮ็ดเอาหยังล่อมันนี่ตู้
ฮะ
เข้า
เอาหยังเป็นเหยื่อมัน
บ่ได้ยิงเอาหยัง
เออมันเข้าไปซ่อนซื่อนี่
นี่นี่นี่
เออปลาต่างๆเนาะ
เออมันมันผ่านมาพอดีนะนี่เนาะ
บ่ปลาเพิ่นมักหมุนมักหยัง
เออแม่นๆ
ใช้ตุห่างนู้ตุ
เออ แบบนี้นี่
เวลามันเข้าน่ะมันตำอยู่ลุ่มบ่
อืม
เออ นี่มันตำมันน่ะได้อยู่ลุ่มนี่
เห็นบ่ ตามตะนางอันนี้ แต่ว่าตัวนี้มันสิมีก้อนหินเนาะวะให้มันหนักลง
อืม
หนัก
อืมอืมตามให้เอามือเขาดู
เข้าเบิ่ง
มือเขา
เฮ้ยโอ้มือคนจนเนาะที่คอยนะพวก เฮ้ย
ใส่
เออแบบนี้เนาะเออ โอ้ขูดมือคอยเลยเนาะ โอ้ย
แล้วมันบ่หนักเด้อืมว่าอะไรมันเข้าไปแล้วมันออกบ่ได้
เออ ก็ คะแนนมันหนักมันก็สิลงไวอยู่แบบนี้นี่
อืม นั่นแหละ
คะแนนถูกตัวใหญ่มันสิบ่ออกบ่พ่อตุ
บ่
นี่เด้กับตัวใหญ่อันนี้
โอ้
แหก็บ่ใจเป็นได้นะ
อืมโหมันดันแต่มันบ่ออกหรอก
บ่ได้แล้วเนาะ
เนาะ
นั่นมันเข้าเลย
อ่า เนี่ย
อันนี้ก็เจ้าห้องหยังเกาะ
จัน
จัน
ห้องจันทร์บ่
อืม
เอ่อ
ของจันเนาะ
ไปดักดักอันน่ะพวกปลาพวกหยังเนาะพวกกุ้งได้บ่ตุ
กุ้งน่ะบ่ได้
โอ้บ่ได้แล้ว
บ่ได้มันรอดเนาะ
มันมันรอดออก
อืมแล้ว โอเค
แต่ว่าแต่ว่าเราใส่มันดีมันดีอย่างแต่ว่าเราบ่ได้ใส่เนื้อหยังเนาะ
มัน
อืม
มันแค่ว่าปลามัน มันร้อน แล้วมันเข้าไปซนมันอยากไข่ซื่อ
มันซน ยามร้อนแล้วมันเข้าไปซนเนาะ
เออมันเข้ามันจะไข่
อืม มันอยากไข่เนาะ
ตามตะพัง
อืม
คุดนะใส่ก็คุด ขุดตอนลงลงสี่ฝั่ง
โดย
เอ่อ
อืม เนาะ เอาจ้ะ
คักเนาะ
มาพี่มุดมานี่ก่อนสันจุไฟแล้วกันพอดี อ่า
โอ้ย
มีแนวให้
โอ้คักแล้วซะ
เนาะ เอา
ปึ๊บ อิหยังเด้เนาะ
ได้ยินข่าวว่ามีผู้บ่าว
อืม
ตรงตรงเปได้บ่
อืม ผู้บ่าวอันหยัง
บ่คำ
บ่คำเนาะ มัน
เพิ่นฝากเงินมาให้บ่
แม่น
โอ้บ่กลัวบ่คำเลย
อ่าเขาติดต่อมาบ่าวบ่คำ
อ๋อ เฮ้ย
อืมบ่เงินนี่นะ
โอ้
อ่า
เป็นหมัดเป็นหมัดเลยนี่เนาะ
อืม
เท่าไหร่
โอ้ มาเป็นเงินเลยบ่เนี่ย
ฮะ
ฝากไปเป็นเงินเลย
แม่นสองล้านหนึ่งแสนเนาะ
อ๋อเจ้า
อ๋อ
อืม
แต่ได้มีเงินเติมน้ำมันไปหาผู้บ่าว
โอ้ <laughs> โอ้นี่นี่ยินข่าวว่าผู้ว่าอยู่ไกลเนาะอยู่วิระผู้บ่อคำ
อ่าโอ
นี่พี่น้องเอ้ย้เนาะ
โห
เออเอากะแม่นเงินไผดอกก็เงินทางพ่อลุงคนเก่าเนาะ
โดย
เก่าที่ซื้ออันน่ะไม้เชล่านี่แหละก็ซื้อข้าวซื้อน้ำมาให้นี่แหละ
โดย
เนาะฝากมาให้เจ้าติดเนื้อติดตัว
อืม
โดย
อ่าหรือว่าเติมบัตรเติมเงินโทรหาผู้บ่าวอยู่บ่อทองเนาะ
อ่า
อ่า <laughs> อ่า
ให้ผู้บ่าวแล้วโทรหาเนาะ
อ่า
โดย
เขาโทรหาอยู่บ่
เขาโทรคุมื้อ
โอ
เอ้
้
ยไปโทร
วิดีโอคอลบ่
ฮะ
อันเปิดกล้องใช่บ่
เปิดกล้อง
ยิ้มใช่ปะ
<laughs>
ฮะ
ตายแล้วเนาะ
อ่าโอ้ยิ้มเขียงเหงไงเนาะ
ตายขนาดนั้นเนาะ
<laughs> เออเนาะเอาเนาะก็เอาไว้ที่เนี่ยติดโตมีหยังก็ซื้อชูช้างกินหรือว่าไว้เฮกับตัวเจ้าน่ะใช้ในยามสิ่งจำเป็นน่ะเนาะอ่า
โดย โดย
ยามเฮาแบบว่าขาดเหลือหยังเฮาก็ซื้อบ่แม่นว่าเฮามีได้อ่าสิใช้ตามอำเภอใจก็มันเบิดไวได้เงินน่ะ
แม่น
อ่า
โดย
หานี่บ่ได้ได้ง่ายๆเด้
โอ้
เนาะเออ
จักมื้อเจ้าว่า
โอ้ย
เป็นเดือน
เป็นเดือนคือเฮามาสิแล้วนี่เนาะอ่าหาเงินบ่ฮอดมื้อละ สองสามแสนซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือคือฮู้แหละ
แต่ว่ากินมื้อละห้าแสน
แม่นค่ากินค่าห้องเนาะค่าน้ำมันแต่ว่าหาเงินนี่มื้อสามแสนยังบ่อยากได้คุมื้อนี้
อืม อืม
เพราะว่าอิหยังอ่ายอด
ปีบ่ดี
ยอดวิวเรามันก็บ่ได้พี่น้องอันนี้เว้าตรงๆเนาะ
อืม
เว้าตรงๆเลยก็เฮาก็อยู่นำวิวที่ว่า
โดย
พอได้อยากซื้ออยากซื้อกินคุมื้อนี้นะเนาะ
โดย
เอ้าจั่งใดก็
โดย
ยกมือเอาเด้อล่ะเด้อ
ใช่
อ่าเป็นทางพ่อลุงใจดีเนาะคนเก่าคนเดิมบ่ได้ออกชื่อเสียงเรียงนามเนาะอ่าตอนอื่นก็ยับออกไกลไฟหน่อยเฮ้ย
โดย
แม่น
<laughs> บ่ไหวแล้วไฟสิรวบก้น <laughs> เนาะอ่ามีแต่ให้เจ้าฝากขอบมุกขอบใจขอบคุญขอบคุณทางพ่อลุงเพิ่นเด้อเนาะ
โดย ขอบใจเด้อพ่อใจดี ขอให้อยู่ดีมีแรง ไปไสมาไสก็ตลอดปลอดภัย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น ขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้เฮง ขอให้ปังๆเด้อสาธุ
สาธุเนาะ
และก็ขอบใจบ่าวบุญบ้านป่านำเด้อ ขอให้อยู่ดีมีแรง ไปไสมาไสก็ตลอดปลอดภัย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสาธุ
สาธุเนาะ
โอ้
และก็ขอบใจ เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อที่มาเบิ่งส่องคลิป และก็ให้อยู่ดีมีแรง ไปไสมาไสก็ตลอดปลอดภัย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสาธุ
สาธุเนาะเอา
คือของคือแขว
โดยเอาฮัดหวนไว้บัดนี้เด้ออ่า
ชี้แล้วว่าคนเรา
อ่าซี่แหละ
อ่า
อะต้องมันพัฒนาขึ้น
พัฒนาเลยเนาะ
อ่า
อืมมา
อยู่แต่บ่อนเก่ามันก็บ่คือแหละ
อืม
คือแหละ
เนาะแล้วมีแต่เก็บอันว่าไว้ดีๆเนาะอ่า
เพื่อน
โดย
ใช้ซื้อแนวสิ่งที่สำคัญนั่นล่ะอ่าก็ แบบว่าเงินมันก็เพื่อเราสิหามาได้เนาะ
โดย
มันก็บ่ง่ายมีแต่ว่าประหยัดใช้สอยเอาเนาะ
โดย
อ่าคือว่าบุญคุมื้อนี้ประหยัดสุดเลยจนว่าสิบ่มีประหยัดเลยอืม <laughs> แต่ว่าเรื่องหนึ่งประหยัดบ่ได้ค่าห้องกับค่าน้ำมันพี่น้อง
จำเป็นนะจ๊ะ
โอ้จำเป็นตัวนี้ตัวค่าค่ากินนี่ยังประหยัดได้อยู่ได้อ่าคาบหนึ่งห้าสิบพันหรือว่าแสนเนาะอ่าต่อต่อคาบได้บ่แม่นว่ามื้อได้พี่น้องเอ้ยเนาะยังยังได้อยู่ตัวนี้นะอ่าประหยัดอดออมได้อยู่แต่ว่าตัวอันห้องกับน้ำมันนี่บ่ได้ตัวนี้นะมันตายโตได้ตัวอันห้องนี่มันคือน่ะสองแสนเนาะ
อืม
อืมหากตัวน้ำมันนี่ก็เติมห้าแสนหรือว่าหกแสนนี่ก็สิได้อยู่ประมาณสี่ห้ามื้อเพราะว่าเราแล่นอิงตามเราแล่นระยะทางใกล้ไกลเนาะ
อืม
อืมแล่นคุมื้อเนาะเอาจังใดก็มาบุญกันล่ำลาเลยเด้อเนาะมื้อนี้ก็ซื้อน็อตมาให้ทางช่างเพิ่นแหน่อีกบ่เกินสองสามมื้อก็แม่น
ความขึ้นนะเนาะ
พร้อมขึ้นเนาะมีแล้วบ่อันเบ้หยังมาไว้เชือดนี่
ยัง
ยังบ่
โดย
<laughs> เออมีก็หาใส่หมักเบ็ดหมักก้างเอาแหละเนาะ
โดย
แถวนี้เออมันยังบ่เอาเอาโอเคจ้ะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเนาะขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง
สบาย
เอฟ ซี ครับติดตามเนาะไปแล้วสบายดีไป
สบายดี